ประดับยศเป็นพันโทสมจิตรจงจอหอ รวยแล้วไม่ลืมตัว ขอแสดงความยินดีกับผู้พันสมจิตรจงจอหอ ได้ประดับยศทหารเป็นพันโทสมจิตรจงจอหอ หัวหน้าแผนกการกีฬา กองการกีฬา สำนักสวัสดิการทหาร รับผิดชอบในการเตรียมการสอน วิชามวยไทยให้กับทหารกองประจำการ และนักเรียนโรงเรียน ช่างฝีมือทหาร ทั้งนี้มีรายงานว่าพลตรี กฤติพันธ์รักใคร่ ผู้อำนวยการสำนักสวัสดิการทหาร กองบัญชาการกองทัพไทย ได้ประดับเครื่องหมายยศทหารให้แก่ พันโทสมจิตรจงจอหอ หัวหน้าแผนกกีฬา กองการกีฬา สำนักสวัสดิการทหาร ปัจจุบันพันโทสมจิตรจงจอหอ อดีตนักกีฬามวยไทยสากลสมัครเล่นชาวไทย เจ้าของเหรียญทองโอลิมปิก ดูแลในการเตรียมการสอนวิชามวยไทย ให้กับทหารกองประจำการ และนักเรียนช่างฝีมือการทหาร